สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach กับผมครับ Mr.K วันนี้ครับมีข่าวสารกาชาใหม่ครับได้มาเลยครับ ซึ่งนี่คือกาชาก่อนสิ้นเดือนนะ เดี๋ยวอีกประมาณพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ครับ ข่าวสารของกาชาใหม่สิ้นเดือนก็จะมานะครับ ซึ่งไม่รู้ครับว่าสิ้นเดือนนี้นั้นจะเป็นนิยายใหม่หรือเปล่า ไอ้เจ้าพวกเคนปจิรุ่นที่ 8 รุ่นที่ 9 เนี่ย อาจจะเป็นพวกนั้นก็ได้นะครับ ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นตัวละครธรรมดาก็ได้ครับ แต่วันนี้ข่าวสารของกาชาก่อนสิ้นเดือนได้มาเลยครับ กาชาก่อนสิ้นเดือนครับ ก็เป็นกาชาที่เป็นตัวละครพิเศษด้วย ก็คือกาชาของนิยายครับ กาชานิยายกิมจอชินจิลูบี้ครับได้กลับมาแล้วครับ นิยายมาอีกแล้ว ซึ่งกาชาของนิยายครับก็จะมาในวันที่ 26 นะครับ ถึงวันที่2นะครับ 26 ถึง 2 เดือนหน้านะบ่าย 2 โมงนะครับ ซึ่งกาชานะครับ ก็จะมีนิยายอยู่ทั้งหมดก็คือ 6 ตัวครับ นิยาย 6 ตัว แล้วก็ตัวละครธรรมดาอีก 3 ตัวครับ ข้อดีของกาชานี้ครับก็คือ 1 ไม่มีนอก rate ครับ กาชานี้ไม่มีนอก rate เนาะ ถ้าหากได้รุ้งมาครับ ยังไงก็ได้ 1 ใน 9 ตัวนี้เนาะ และก็ 2 ครับ กาชานี้ถูกมากๆครับ ครั้งที่ 1 50 เพชร 2 150 3 200 เพชรนะครับ กาชาถูกและดีมาบ่อยเหลือเกินครับ <laughs> กาชาถูกและดีครับมาอีกแล้วเนาะ ซึ่งผมขอแนะนำก่อนเลยว่า กาชาเนี้ยอย่าเพิ่งเปย์อย่าเพิ่งเปย์นะครับ รอข่าวสารของกาชาสิ้นเดือนก่อน เราค่อยเปย์ครับ ถ้าหากกาชาของสิ้นเดือนนี้ มันคือตัวละครธรรมดาปกติทั่วไป ก็แนะนำเปิดกาชาของนิยาย แต่ถ้าหากสิ้นเดือนนี้เป็นกาชาของนิยาย หรือกาชาของตัวละครอะไรพิเศษพิเศษ แนะนำเปิดกาชาสิ้นเดือนดีกว่านะครับ ซึ่งกาชานี้มี 9 ตัวเนาะโอเคครับ เรามารีวิวแต่ละตัวละครกันเลยครับ ตัวแรกครับไวอิจิโกะนะครับเป็นสายตี skill ครับแบบตีระยะใกล้นะครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 774 skill ผู้สังหารโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12%ครับ skill อาบิเด่นๆ ก็จะมีการอ่อนแรง 100%เพิ่มฮิตของ skill แล้วก็ทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วิเนาะการโจมตี skill 1 ด้านหน้าจะเป็นการพุ่งออกไปฟัน 2 จะเป็นการปล่อยคลื่นพลัง ซึ่งค่อนข้างจะไกลอยู่ แต่ก็วงแคบครับ มันได้แค่ระยะไกลครับ แต่วงค่อนข้างจะแคบนะด้านหน้านะครับ 3 ทางหน้าจอนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดูธรรมดาปกติทั่วไปเลย ขอให้ไปแค่ 6 คะแนนครับ 6 คะแนนครับไว้อิจิโกะครับ ฮิโยริครับฮิโยริครับเป็นสายตีธรรมดานะครับแบบตีระยะใกล้ครับ มีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่763 skill ผู้สังหารโจมตี Hollow แรงขึ้น skill link เพิ่ม damage ของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น 20% เนาะ skill อาบิเด่นๆก็จะมีการกันพิษ 100% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดา skill ไม่ตายสามารถลดค่าพลังป้องกันได้ด้วยแล้วก็ไม่ติดชะงักนะครับ ฮิโยริ skill เด่นๆก็คือ skill 2ครับ skill 2นั้นจะเป็นการสร้างพายุหมุนออกไปด้านหน้าคงอยู่ประมาณ5วิเนาะ ฮิโยริเป็นตัวละครที่สามารถกด auto ได้นะครับกด auto ได้เลยเพราะตัวของฮิโยรินั้นตีค่อนข้างจะวงกว้างอยู่พอประมาณแล้วก็ไวนะครับแล้วก็มี skill ในการติดชะงักด้วยเนาะก็สามารถตีได้แบบต่อเนื่องนะครับ สามารถกด auto ได้อยู่ แต่ก็เป็นตัวละครธรรมดาตัวหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าดูเก่งกว่าไว้อิจิโกะเนาะขอให้เป็น7คะแนนครับ7คะแนนครับฮิโยริครับ อิซันเนะนะครับก็เป็นตัวละครสายตี skill ครับแบบตีระยะไกลนะครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่786นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีอารันคาแรงขึ้น skill link ลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% skill อาบิเด่นๆก็จะมีการ heal เลือด 20% เมื่อผ่านฉากเพิ่มฮิตของ skill และก็ทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้น 5 วินะครับ จุดเด่นๆก็คือ skill ที่ค่อนข้างจะไกล 1 ด้านหน้าไกลมากๆ 2 จะเป็นการทำ damage รอบตัวครับแล้วก็จะมีการ buff เกราะได้ด้วยก็ถือว่าแจ่มนะ buff เกราะให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ3ทางหน้าจอเนาะ ก็เป็นตัวละครสายตีระยะไกลที่ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับเล่นง่ายด้วยมี buff เกราะนะครับขอให้ไป7คะแนนครับ7คะแนนครับอิซาเน่นะครับ และก็ตัวละครของนิยายครับตัวแรกก็คือคิสึเกะนิยายนะครับเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะใกล้นะครับ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่794ถือว่าเยอะอยู่นะ skill ผู้สังหารครับโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้นก็ ในหอคอยใหม่เนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นนะครับ แล้วก็ skill link ก็คือจะลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 14% skill link ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับลิงก์ดีมากๆ skill RB ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีทั้ง2ด้านครับ 40% ไม้ตาย 60% เนี่ยถือว่าเยอะนะ แล้วก็จะมีการกันไฟ 100% เพิ่มฮิตของ skill เพิ่มขึ้น1ฮิตด้วย skill โจมตี 1 ด้านหน้า 2 ด้านหน้า 3 ทางหน้าจอนะครับ ซึ่ง skill 2นะจะเป็นการวาดดาบออกไปด้านหน้า ซึ่งค่อนข้างจะมีวงกว้างนะครับวงกว้างมากๆเลยด้านหน้าเนี่ยส่วน3นั้นจะมี2ขั้นเนาะขั้น1กับขั้น2ซึ่งขั้น1นั้นกดปล่อยเลยอ่ะมันก็ทั้งหน้าจอ ขั้น2ชาร์จเต็มก็ทั้งหน้าจอ เป็นตัวละครที่มี skill ชาร์จได้แต่ skill มันก็วงกว้างอยู่แล้วคือคุณไม่จำเป็นที่คุณต้องชาร์จเต็มขั้น2เลยคุณแค่กดแค่ขั้น1เนี่ยมันก็ทางหน้าจอแล้วแต่ขั้น2นั้นมันจะกว้างกว่าทางหน้าจอออกไปอีกนิดหนึ่งเนาะทำให้มีผลค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับแต่ถ้าหากคุณขี้เกียจชาร์จคุณแค่กดขั้น1มันก็ได้แล้วมันก็ยังวงกว้างอยู่นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ดีนะแล้วก็ skill ไม่ตายครับมีผลของการติดสั่งตายได้ด้วยซึ่งจะมีโอกาสสั่งตายได้นะครับก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายอยู่ครับ skill วงกว้างครับก็ขอให้ไปสัก8คะแนนครับ8คะแนนครับคิสึเกะครับ ต่อไปครับเนลครับเนลนั้นเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะไกลครับนี่คือสายตีไกลนะคือผมเห็นครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันขัดๆอะ <laughs> เนลตีไกลครับก็เป็นการปล่อยคลื่นดาบแล้วปล่อยพายุออกไปเนาะ มีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่786นะครับ skill ผู้สังหารโจมตียมทูตแรงขึ้น skill link ครับลดเวลา cooldown ของ skill ลงไป 12% นะครับ skill อาร์บีเด่นๆก็จะมีการกันช็อตกันพิษ 100% ครับทั้งช็อตทั้งพิษ 100% นะแจ่มมากๆครับแล้วก็มีการเพิ่มฮิตของ skill มีการโจมตีแบบทะลุกาดได้ด้วยนะครับ skill โจมตีทั้ง3 skill ครับจะเน้นด้านหน้านะครับเนลนั้นข้อเสียก็คือไม่มี skill โจมตีทางหน้าจอนะครับ3 skill นั้นจะเน้นแค่ด้านหน้าเนาะก็เป็นข้อเสียครับแต่ข้อดีก็คือ3 skill ด้านหน้าค่อนข้างจะไกลครับเป็นการตีค่อนข้างจะไกลเนาะแล้วก็มีการโจมตีทะลุกาดได้ด้วยและการทั้ง2อย่างครับคือพิษกับสายฟ้าเนาะขอให้ไปเท่ากับคิสเกะนะครับก็คือ7คะแนนครับไอ้8คะแนน8คะแนนครับเนลครับ ฮาริเบลครับฮาริเบลนั้นเป็นสายตี skill นะครับแบบตีระยะไกลครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่790เนาะ skill ผู้สังหารครับโจมตี Hollow แรงขึ้นครับ skill link ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ครับลงไป 12% เนาะ skill RB ครับก็จะคล้ายๆกับ2ตัวแรกเนาะคือคิสเกะกับไอ้เจ้าเนลนะครับคือมันเป็นตัวละครที่อยู่ในเซตเดียวกันไงพวก skill RB ค่อนข้างจะคล้ายกันมากๆนะครับ ของฮาริเบลก็จะเป็นการกันไฟกันพิษ 100% เพิ่มฮิตของ skill ครับและก็โจมตีไปทะลุกาดนะครับ ตัวนี้นั้นผมคิดว่ามันก็ดูคล้ายๆกับเนลนะแต่ที่แตกต่างก็คือ skill 3ของฮาริเบลนั้นโจมตีทั้งหน้าจอครับแต่3ของเนลนั้นโจมตีแค่ด้านหน้าเนาะแตกต่างกันครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ skill 1ของฮาริเบลผมคิดว่ามันเป็น skill ที่ดูกะระยะค่อนข้างจะยากนะครับกะระยะค่อนข้างจะยากเลยแต่ก็โดยรวมก็ถือว่าเล่นง่าย skill แรงครับขอให้เท่ากันครับคือ8คะแนนครับ8คะแนนครับฮาริเบลครับ ลูบี้ครับลูบี้ของร่างของนิยายนะครับเป็นสายตี skill ครับแบบตีระยะใกล้นะครับมีพลังโจมตีของ skill ครับอยู่ที่ 4 สกิลผู้สังหารครับโจมตีไร้สังกัดแรงขึ้น สกิลลิงก์ก็คือลดเวลา cooldown ของสกิลครับลงไป 12% สกิลอาร์บิเด่นๆก็จะมีการกันไฟ 100% เพิ่มระยะของสกิลเพิ่มฮิตของสกิลและก็ทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วินะครับ สกิลของรูบี้เหรอค่อนข้างจะกว้าง ใช้คำว่ากว้างมากๆเว้น 1 2 กับ 3 เนี่ยโคตรกว้างเลยครับ 3 คือทั้งหน้าจอแต่เป็นการทั้งหน้าจอที่มันเลยออกไปจากทั้งหน้าจอออกไปนิดนึงด้วย และก็ 2 เป็นการโจมตีด้านหน้า ซึ่งถ้าหากคุณยืนอยู่กึ่งกลางหน้าจอนะ โจมตีด้านหน้าของมันนั้นคือครึ่งหน้าจอครับด้านหน้าโดยหมดเลยนะ ค่อนข้างจะกว้างมากๆครับ ส่วน1นั้นเป็นการยิงเลเซอร์ออกไปด้านหน้าครับ ซึ่งมันไกลอยู่นะ แต่แคบ สกิล1วงแคบมากๆ แต่มันเป็นระยะด้านหน้าค่อนข้างจะไกลนะครับ ก็เป็นอาจจะเป็นสกิลที่ทำให้ไอ้เจ้ารูบี้เนี่ยเล่นยากขึ้นมานิดนึงเนาะเพราะมันค่อนข้างจะแคบครับ ก็โดยรวมถือว่าอ่ะก็ดีนะก็ดีนะครับ ขอให้ไป8คะแนนครับ8คะแนนครับรูบี้ครับ ชินจิบังไคครับ นี่คือชินจิบังไคตัวเดียวในโลกนะครับ หมายความว่าเกมอื่นๆเนี่ยเกมอื่นๆที่เป็นเกมบลีชเนี่ยในโลกนี้ไม่มีชินจิบังไคนะครับ ก็มีชินจิในร่างของธรรมดาเนาะแต่นี่คือชินจิบังไคของนิยายนะครับ เป็นสายตีสกิลครับแบบตีระยะใกล้นะครับ มีพลังโจมตีของสกิลครับอยู่ที่ 798 ถือว่าเยอะมากๆ สกิลผู้สังหารครับโจมตียมทูตแรงขึ้น สกิลลิงก์ครับลดเวลา cooldown ของสกิลลงไป 12%ครับ สกิล RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของสกิล 20%และก็จะเพิ่ม damage ของสกิลอีก 20%ครับให้กับหัวหน้าหน่วยสีแดงครับอีก 20%เนาะหมายความว่าชินจิครับจะเพิ่ม damage ของสกิลให้กับตัวเองถึง 40%นะครับและก็ถ้าหากมีพวกเป็นเพื่อนๆเป็นหัวหน้าหน่วยสีแดงเนาะ อยู่ในทีมครับก็จะเพิ่มให้ด้วยเนาะ 20%นะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่มระยะของสกิลเพิ่มฮิตของสกิลทำให้ติดมึนหัวนานขึ้น 5 วิ แล้วก็ถ้าศัตรูครับติดมึนหัวอยู่นั้นจะตีแรงขึ้นอีก 40% นะครับสมมุติปกติตีเข้า 100 พอติดมึนหัวปุ๊บจะตีเข้าไป 140 นะครับสกิลต้องเรียกว่าวงกว้างโคตรๆครับทั้ง3สกิลวงกว้างโคตรๆเล่นง่ายโคตรๆและสวยงามโคตรๆด้วยครับขอให้ไปเลย9คะแนนครับชินจิเก่งจริงๆนะและก็ติดมึนหัวค่อนข้างจะง่ายครับพอติดมึนหัวง่ายปุ๊บมันตีแรงขึ้นตั้ง 40% นะครับเก่งนะชินจิ9คะแนนครับชินจิ และก็สุดท้ายครับตัวละครที่ดีที่สุดในกาชานี้ครับ กริมจอนิยายครับกริมจอนั้นเป็นสายตีธรรมดานะครับแบบตีระยะใกล้ครับมีพลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่773ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะเยอะอยู่นะสกิลผู้สังหารครับโจมตียมทูตแรงขึ้นสกิลลิงก์ครับถึกขึ้น 20% ลิงก์ดีมากๆครับถึกขึ้นตั้ง 20% เนี่ย skill RB ครับก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดา 40% skill 50% เพิ่มฮิตของการตีธรรมดา ไม่ติดชะงักโจมตีทะลุกาดและโจมตีใต้ดินได้ด้วย กิมจอนั้นคือหนึ่งในมหาเทพแห่งการตีธรรมดาในการลง PVE ของเกมบลีชนะครับนี่คือหนึ่งในมหาเทพนะ เพราะฉะนั้นครับกิมจอนั้นเอาไปเลย 20 เต็ม 10 ครับนี่คือมหาเทพที่แท้จริงของกาชานะครับ 20 เต็ม 10 ครับกริมจอครับ กาชาใหม่ครับก็มีประมาณนี้เนาะก็เป็นกาชาของนิยายที่ถูกและดีมากๆนะครับก็ เน้นย้ำครับว่ารอข่าวสารของกาชาสิ้นเดือนนี้ก่อนนะครับว่ากาชาสิ้นเดือนนี้คืออะไรค่อยตัดสินใจนะครับว่าคุณจะเปิดกาชานี้หรือกาชาสิ้นเดือนดีกว่ากันนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณจะเปิดกาชานี้ก็แนะนำเลยว่าลุ้นหากิมจอกับชินจิครับเพราะมันเก่งมากๆกิมจอเนี่ยถือได้ว่าเป็นมหาเทพโคตรๆนะครับชินจิก็ถือว่าเก่งมากๆด้วยนะ หรือได้พวกตัวละครนิยายแถวบนเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะส่วนแถวล่างเนี่ยได้มาไม่ค่อยคุ้มนะครับไม่ค่อยคุ้มนะถึงมันจะเล่นได้ก็เหอะแต่มันไม่ค่อยคุ้มนะครับประมาณนี้เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับลิงก์เก็บใต้คลิปนะสวัสดีครับ